สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับผม จะขอบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับ เวลามารีวิวบ้านเนี่ย ร้อนสุดๆเลยครับผม <laughs> สี่สิบ กว่าองศาด้วยกันนะครับผม อยู่กลางทุ่งนาเลยครับ พอเราเข้าไปในบ้านแล้ว นะกลับเย็นสบายเลยครับ บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลตำแยนะครับอำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม พอเราเข้าไปในห้องรับแขกนะครับ จะมีขนาด สี่คูณเจ็ดจุดห้า เมตรด้วยกันนะครับผม มีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวแล้วก็ หนึ่ง ระเบียงนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ส่งต่อความสุขร่วมกับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง